เราก็เป็นเจ้าของประเทศเหมือนกันทำไมเราต้องปล่อยให้เจตนารมณ์ของเราเนี่ยมันถูกบิดเบือนเราจะยอมให้เจตนารมณ์ของเราถูกบิดเบือนเลยครับ ดังนั้นมันก็ถึงเวลาแล้วที่พี่น้องประชาชนทั้งหลายเนี่ย ผู้ซึ่งเป็น เจ้าของอำนาจอธิปไตย เราก็เป็นเจ้าของประเทศเหมือนกัน ทำไม เราต้องปล่อยให้เจตนารมณ์ของเราเนี่ยมันถูกบิดเบือน มันถูกคน ที่ไม่ตรงไปตรงมาทางการเมืองเนี่ย มาดำเนินการมาจัดการจนกระทั่งพี่น้องประชาชนเนี่ย สิ้นหวังทางการเมือง เราจะยอมรับชะตากรรม อย่างที่เป็นอยู่นี้ต่อไป หรือว่าเราจะลุกขึ้นมา เปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเรา เราจะลุกขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นผู้กำหนด อนาคตของเรา นี่ก็ต้องตั้งคำถาม ไปถึงพี่น้องประชาชนทั้งคนที่เลือกคุณพิธาเลือกพรรคก้าวไกลทั้งคนที่ไม่ได้เลือกคุณพิธาไปเลือกพรรคการเมืองอื่นๆ เราจะยอมให้เจตนารมณ์ของเราถูกบิดเบือนเลยครับ เราจะยอมให้คนที่มีเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองเอาชนะด้วยแท็กติกทำให้คนอื่นผิดกฎหมายและตนเองก็ครองอำนาจนะ ในปี 2548 ชาวยูเครนได้ลุกขึ้นมา ต่อสู้กับรัฐบาล ที่ถูกครอบงำ จากรัสเซีย การต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ย ชาวยูเครนเขาไม่ต้องการให้รัสเซียเข้ามาครอบงำประเทศเขา ผ่านรัฐบาลตั้งแต่ปี 2546 47 เขาก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ และในวันนั้นนี่เขาใช้สีส้ม เป็นสีหลัก ในการเคลื่อนไหว เพื่อ โค่นรัฐบาลที่มีรัสเซียครอบงำคือชาวยูเครนเขาไม่ต้องการตกเป็น เบี้ยหรือเป็นทาสของรัสเซีย อีกต่อไป การต่อสู้ครั้งนั้นของพี่น้องประชาชนชาวยูเครนประสบความสำเร็จครับ รัฐบาลที่รับใช้รัสเซียถูกโค่นลง ประธานาธิบดีที่เป็นลูกสมุนรัสเซียในสมัยนู้นนะครับ 2548 ต้องหนีออก จากยูเครน ไปลี้ภัยอยู่ในรัสเซียเพราะประชาชนชาวยูเครน ไม่ยอมรับ ผู้นำ ของประเทศตนเองที่ไปรับใช้รัสเซียมากกว่ารับใช้พี่น้องชาวยูเครน การใช้สีส้ม เป็นธงนำในการต่อสู้ครั้งนั้นดังไปทั่วโลก จึงถูกขนานนามว่า Orange Revolution การปฏิวัติสีส้มที่เกิดขึ้นในยูเครนครั้งนั้น สามารถปลดแอก ยูเครนออกจากการครอบงำของรัสเซียได้สำเร็จ ถึงแม้วันนี้ รัสเซียจะบุกเพื่อจะยึดครอบครองยูเครนทางทหารเนื่องจากครอบครอง ชักใยทางการเมืองไม่ได้แล้ว จึงต้องใช้กำลังอาวุธ ชาวยูเครนก็ต่อสู้การลุกรานของกองทัพที่เหนือกว่าอย่างรัสเซีย ยังสุดความสามารถ และทั่วโลกก็ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนชาวยูเครน เพราะถูกลุกราน ไม่ว่าใครจะอ้างเหตุผลใดๆก็ตาม ก็ไม่มีความชอบธรรมใดๆที่จะให้ประเทศอื่นไปลุกรานอีกประเทศหนึ่ง ไม่มีครับ เพราะมันเป็นเอกราชเป็นบูรณภาพของดินแดนของยูเครนเขาจะนำประเทศยูเครนไปเป็นอย่างไรก็ได้ จะเข้าสหภาพยุโรปจะเข้านาโต้ มันก็เป็นสิทธิ์ ของยูเครน จะอ้างเหตุนี้เพื่อไปบุกยึด ครอบครองหรือทำลายประเทศอื่น ไม่มีความชอบธรรมใดๆในการปฏิบัติการครั้งนี้ นี่วลาดิเมียร์ปูตินก็กลายเป็น อาชญากร ศาลโลกก็ออกหมายจับ หนีไปไหนไม่ได้อยู่ในรัสเซียนั่นแหละ ท่านทั้งหลายครับ จุดเริ่มต้นของการปลดแอกยูเครน ออกจากรัสเซียก็คือการปฏิวัติสีส้ม Orange Revolution และถ้าเรามองการปฏิวัติในยุโรป ไม่ว่าการปฏิวัติดอกกุหลาบ ในโปรตุเกส หรือการปฏิวัติที่เกิดขึ้นในสงครามกลางเมืองสเปน ล้วนแล้วแต่มีบ่อเกิดเดียวกันคือประชาชน ทนไม่ได้ที่ถูกปกครองด้วยความอยุติธรรม สิ่งที่ถ่ายทอดความอยุติธรรม ให้กดทับกับประชาชนในชาตินั้นก็คือกฎหมายครับ ดังนั้น รัฐธรรมนูญปี 2560 เมื่อเผด็จการดีไซน์ออกมา ว่า ให้แก้ไม่ได้ มันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไม่แก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ เราก็จะต้องฉีกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ การฉีกรัฐธรรมนูญโดยประชาชนนั้น ไม่ต้องใช้ปากกระบอกปืน เหมือนเหล่าเผด็จการทั้งหลายที่มารัฐประหารแล้วก็ใช้ปากกระบอกปืนฉีกรัฐธรรมนูญ สิ่งที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศจะต้องทำไปพร้อมกับการปกป้อง ผู้นำทางการเมือง ที่ตนเองหวังว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นคือต้องเรียกร้อง ให้มีการสถาปนา การร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ นี่ผมบอกล่วงหน้านะครับแถลงการ MOU ที่จะประกาศวันที่ 22 คือวันจันทร์นี้เวลา 16.30 น.คือวันเวลาเดียวกับที่เกิดขึ้นเมื่อ 9 ปีที่แล้ววันที่พลเอกประยุทธ์ประกาศยึดอำนาจในห้องประชุมที่สโมสรกองทัพบกจะมีคนนำเอา MOU ฉบับนี้ ไปร้อง ต่อศาลรัฐธรรมนูญ ว่า MOU ของ 6 พรรคการเมือง 8 พรรคการเมืองที่จะเซ็นกัน ขัด กับ ยุทธศาสตร์ของชาติ ใครเป็นประธานยุทธศาสตร์ชาติครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นประธานยุทธศาสตร์ชาติ นโยบายในการแก้ เรื่องการปฏิรูปกองทัพ ขัดกับยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง มาแล้ว นโยบายเกี่ยวกับ การแจกเงินดิจิตอล ขัดกับยุทธศาสตร์ชาติ ด้านเศรษฐกิจเนี่ยมาแล้ว นี่เขาล่างเตรียมไว้พร้อมนะครับ วันใดที่มีการประกาศวันใดที่มีการลงนามเห็นชอบ ใน MOU แล้วมีเรื่องเหล่านี้ระบุเข้าไปเนี่ย ชัวร์ เห็นไหมครับ มันมีหลุมพรางมีขวากหนามตลอดเส้นทางที่ประชาชนจะเข้าไป ใช้อำนาจ แบบประชาธิปไตย ของประชาชน มีอุปสรรคตลอด ดังนั้นเนี่ยผมจึงบอกว่านอกจาก เรื่องที่มีการสมคบคิดกันที่จะจัดการคุณพิธาเรื่องมาตรา 98 ของรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย นี่มันร่วมมือกันเนี่ยแล้วคนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนทำนั่นละ มันยังมีการเตรียมการต่างๆนานาที่จะขัดแข้งขัดขาไม่ให้พี่น้องประชาชนได้รัฐบาลที่ตนเองต้องการ ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ มันต้องถึงเวลาแล้วที่พี่น้องประชาชนต้องคุยกัน ว่าถ้าเรายังตกอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแบบนี้ เราไม่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โอกาสที่เราจะมีรัฐธรรมนูญ ที่เป็นประชาธิปไตยก็ไม่มี และเมื่อไม่มีโอกาสได้รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย ก็อย่าฝันว่าจะได้รัฐธรรมนูญก็อย่าฝันว่าจะได้รัฐบาล ที่เป็นรัฐบาลของประชาชนที่มาจาก ประชาธิปไตย